มื้อนี้สาวน้อยมาขุดข่าค่ะพี่น้องค่ะคนมีข่า <laughs> ขุดเอาไปให้แม่ย่าขายค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ อยู่นำบ้านเฮาบางทีก็อึดอยู่เด้บ่อึดข่ากินอยู่ค่ะนี่ อันนี้เป็นข่าน้อยค่ะนี่ค่ะนี่กอนี่ค่ะ กอใหญ่ๆสาวน้อยสิตัดออกแล้วก็เอาไปล้างซะก่อนเนาะค่อยเอาออกไปให้แม่ย่าค่ะเพิ่นจึงค่อยอันสะดวกแม่ย่าจึงสิบ่เฮ็ดยากเนาะค่ะนี่ ข่าหอมๆค่ะพี่น้องจ๋า ปลูกเองปลูกเองอยู่ในสวน อันนี้ก็ซ้ำเป็นพืชผักสวนครัวแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าค่ะนี่ ต้องมีประจำบ้านค่ะ เมนูกับข้าวหลายๆอย่างต้องใส่ข่าค่ะพี่น้องจ๋านี่หอมๆเป็นข่าน้อยค่ะ สาวน้อยสิซ่อมอันนี้ออกซะก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาไปล้างน้ำจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเอาข่าเด้อหัวข่าค่ะพี่น้องจ๋าข่าหอมๆ ใส่ต้ม ใส่ต้มเป็ดต้มไก่เนาะพี่น้องจ๋า แซ่บค่ะ ใส่อบได้เมนูหลายเมนูเลยค่ะ นี่ข่างามๆ <laughs> อันนี้ตัวนี้สิแก่จากหน่อยเนาะที่มีอันแก่อันอ่อนสาวน้อยสิปนกันไปค่ะ